ชอบน้ำมันหอมระเหยเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายค่ะ แล้วน้ำมันหอมระเหยหลาย ๆ ตัวเนี่ย ก็จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย เวลาเราที่เราเครียดเนี่ย เราก็ไม่อยากจะ ระบายความเครียดด้วยการโกรธหรือด้วยการแบบละลานชาวบ้านเขาถูกไหม เพราะว่าแบบนั้นน่ะมันก็จะทำให้เราเป็นคนที่ไม่น่ารักเลย เพราะฉะนั้นพี่พอก็เลย ชอบน้ำมันหอมระเหย เพราะรู้สึกว่าเวลาเราเครียดหรือว่าเวลาเรามีปัญหาติดปัญหา หรือว่าหงุดหงิดอารมณ์เสียง่าย น้ำมันหอมระเหยก็จะช่วยเรา วันนี้มีน้ำมันหอมระเหยตัวหนึ่งนะคะ ที่นอกจากมันมีคุณสมบัติอย่างที่กล่าวมาแล้ว มันช่วยให้เราไม่โกรธง่ายแล้วเนี่ยมันก็ยังมีอย่างอื่นด้วย น้ำมันตัวหอมระเหยตัวนี้ชื่อ Forgive ค่ะ ก็อย่างตามชื่อมันเลย มันชื่อ Forgive แปลว่าการให้อภัย เพราะฉะนั้น ในส่วนผสมของมันเนี่ยมันมีส่วนผสมหลาย ๆ ตัวที่เกิดมาจากสนหลาย ๆ แบบนะคะ ต้นสนเนี่ยมันจะให้กลิ่นที่มียากล่อมประสาทอ่อนๆ มันก็จะทำให้เราเนี่ย ลดอาการโกรธลงนะคะ อยู่กับตัวเอง แล้วก็มีความมั่นใจ มี self calming ก็คือแบบเราสามารถที่จะสงบตัวเราเองได้ แล้วก็ลดอาการโกรธมองโลกในแง่ดีนะคะ อันนี้คือประโยชน์ของน้ำมันหอมระเหยที่มีส่วนผสมหลักๆ มาจากพวกต้นสน อันที่สองที่ต้นสนมันทำได้ ก็คือมันสามารถไล่แมลงได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยForgive เนี่ยสามารถที่จะผสมกับน้ำมันcarrier oil ตัวอื่น แล้วทาผิวเพื่อไล่แมลงเวลาเด็กๆเนี่ยออกไปเล่นข้างนอก เราก็ใช้ Forgive เนี่ยค่ะผสมกับน้ำมันcarrier oil แล้วก็ทาตามตัว เพราะว่ามันมีส่วนผสมของสนหลายตัว เพราะฉะนั้นต้นสนเนี่ยกลิ่นของมันเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่จะช่วยไล่แมลงเหมือนกันนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือมันมี เบอร์กามอตมีเลมอน มี juniper พวกนี้ มันก็จะเป็นสารที่แล้วก็มี myrrh มันก็คือ น้ำมันหอมระเหยในกลุ่มที่เป็นพวกเลมอนเบอร์กามอตก็คือเบอร์กามอตก็คือมะกรูดใช่ไหมคะเลมอนนี่ก็คือมะนาว แล้วก็มี juniper มันก็เป็นเม็ดเบอร์รี่อันหนึ่งนะคะ แล้วก็มี myrrh ซึ่ง myrrh จะเป็นน้ำยางจากต้น myrrh เนี่ยซึ่งพวกนี้มันจะมีฤทธิ์ในการฆ่าแบคทีเรีย เพราะฉะนั้นเนี่ย Forgive เนี่ยนอกจากมันจะทำให้เรา เป็นคนที่ สามารถที่จะให้อภัยปล่อยวางอารมณ์โกรธได้แล้ว สามารถที่จะทาแก้แมลงสัตว์กัดต่อยได้แล้ว ไม่ใช่แก้แมลงสัตว์ไล่ยุงไล่แมลงนะคะ แล้วก็มันก็ยังจะสามารถที่จะฆ่าเชื้อได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยForgive เนี่ยสามารถที่จะฆ่าเชื้อแผลในปากนะคะ แล้วก็เชื้อเป็นเวลาเป็นแผลเป็นสิวก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือใช้ cotton bud แต้มแล้วก็ทาไปตรงผิวที่เป็นการอักเสบนะคะ หรือแผลในปากที่อักเสบ มันก็ใช้ได้เพราะว่ามันมีส่วนประกอบของเบอร์กามอตของเลมอนของ myrrh ของ juniper ซึ่งมันจะช่วยเรื่องของการฆ่าเชื้อ อีกอย่างหนึ่งที่มันจะช่วยได้ก็คือเรื่องของการปวดกล้ามเนื้อจากการปวดประจำเดือนนะคะ หรือว่าปวดกล้ามเนื้ออย่างอื่นก็ใช้ได้ แต่ว่ามันจะใช้ได้ดีในแก้พวกที่ปวดประจำเดือน แล้วก็ปวดเกร็งในช่องท้องอะค่ะ ก็คือเวลาเราปวดประจำเดือนเนี่ย เราก็จะปวดในช่องท้องล่าง แล้วก็ปวดหลัง ตัว Forgive เนี่ยใช้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนอกจากมันจะทำให้เราอารมณ์ดีแล้วเนี่ย มันยังมีคุณสมบัติอย่างอื่นนะคะ เวลาเราปวดเราก็ผสมน้ำมัน Carrier Oil เราก็ทา เพราะฉะนั้น Forgive เนี่ยจุดเด่นหลักๆ คือมันเรื่องช่วยเรื่องอารมณ์ แต่ว่าถ้ามีไว้มันก็สามารถที่จะมีประโยชน์อย่างอื่นๆได้ด้วย วันนี้ก็เลยฝาก Forgive ไว้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามวันนี้ค่ะ